ครับ สวัสดีครับ ผม Golf music shop นะครับสำหรับท่านใดที่มีตู้ลำโพงเก่าๆนะครับ ก็สามารถนำมาใช้กับแอมป์ขยาย 890 บาทตัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้เก่าจริงนะฮะนี่มาล่าจับเลยนะครับผมก็ตู้ใหม่ๆ ขายหมดแล้วนะครับ ก็เลยต้องไปหาตู้เก่าๆหลังบ้านมาทดสอบให้ลูกค้าชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับแอมป์ขยาย AV 3323 นะครับเพิ่งลงเครื่องมาแมปๆเลยนะครับนี่นะครับ ก็มาแกะกล่องรีวิวเลยนะครับ กล่องหนึ่งมี 10 ตัวนะครับ แบบนี้นะครับผมรูปทรงกล่องก็ประมาณนี้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับก็สามารถเชื่อมบลูทูธได้นะครับ USB ได้นะครับแล้วก็ SD card นะครับแล้วก็ฟังก์ชัน FM มีมาให้นะครับ EQ 5 band นะครับปรับแต่งได้จริงทุกปุ่มนะครับตัวนี้นะครับผมสามารถปรับเบสได้นะครับ ปรับเสียงแหลมได้นะครับมี 2 ช่องไมโครโฟนนะครับมี volume เร่งเบาไมค์นะครับสามารถปรับ Echo ได้นะครับมีสวิตช์ปิดเปิดทางด้านซ้ายมือนะครับมีหูจับนะครับด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นนะครับช่อง speaker นะครับสำหรับต่อลำโพง อันนี้ผมมาทดสอบแค่ตู้เดียวนะครับ พอดีตู้ไม่มีแล้วนะครับ ของหมดนะครับ ก็เอามาทดสอบแค่ตู้เดียวนะครับ ท่านใดมี 2 ใบสามารถนำมาต่อที่ speaker ช่องนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของช่องสัญญาณเข้า AUX นะครับ ช่องต่อแบตเตอรี่นะครับ 12 โวลต์นะครับ แล้วก็ปลั๊กไฟบ้านตอนนี้ใช้ไฟบ้านอยู่นะครับ คุณภาพเสียงก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ราคา 890 บาทจัดส่งฟรีนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับ นี่นะผมต่อตรงนะฮะเดี๋ยวท่านใดจะบอกว่าไม่ได้ต่อนี่นะฮะนี่สายลำโพง จ้ำเข้าไปที่ speaker ด้านในนะครับ ก็ต่อมาเข้าดอกลำโพงเลยนะครับ คุณภาพเสียงอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ เนี่ยดอก ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจราคา 890 บาทนะครับ รุ่น AV 3323 แบรนด์SOUNDMILAN นะครับ ก็จัดได้เลยนะครับ สินค้าพร้อมส่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ